Welcome to Drive Whip วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Hiace รุ่นปี 2025 รถตู้ที่ครองใจคนไทยมายาวนานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือครอบครัวรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกความต้องการตั้งแต่การเดินทางระยะใกล้ในเมืองจนถึงการเดินทางใกล้ระหว่างจังหวัดรุ่นใหม่ปีนี้ไม่ได้แค่ปรับโฉมให้สวยขึ้นแต่ยังเพิ่มความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ครบมากยิ่งขึ้น ทันทีที่มองจากภายนอกคุณจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของตัวถังที่ยังคงเอกลักษณ์แบบไฮเอซเอาไว้แต่ดีไซน์ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ามีไฟหน้าเลดที่ดูเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันดีไซน์กระจังหน้าที่มีความหรูหราด้วยเส้นสายที่คมชัดและกันชนที่ถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ลงตัวกับสไตล์การใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกหนักหรือขับในเมืองตัวรถยังคงมีสัดส่วนที่เหมาะกับการจอดการขับและการเข้าออกพื้นที่แคบ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบห้องโดยสารที่กว้างและโปร่งมากขึ้นกว่าเดิมโตโยต้าออกแบบให้ไฮเอซรุ่นนี้มีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารและสัมภาระได้อย่างลงตัวเบาะนั่งปรับรูปแบบได้หลายแบบตั้งแต่รุ่นสำหรับบรรทุกที่เน้นพื้นที่กว้างไปจนถึงรุ่นโดยสารที่มีเบาะครบทุกตำแหน่งรวมถึงรุ่น VIP ที่ใช้เบาะแบบกัปตันซีทอหรูหราพร้อมที่วางแขนและพื้นที่วางขาที่กว้างสบายทุกตำแหน่งมีเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยเต็มที่ แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้งานง่ายและดูทันสมัยตรงกลางเป็นหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีช่อง USB ช่องชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์พกพาหลายตำแหน่งในรถระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีที่กระจายเสียงทั่วห้องโดยสารและระบบปรับอากาศที่เย็นเร็วทั่วถึงแม้ในวันที่อากาศร้อนของเมืองไทยการเก็บเสียงก็ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนทำให้บรรยากาศการเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Hiace 2025 ยังคงความแข็งแกร่งด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงทำให้การบรรทุกเต็มคันหรือขับทางไกลทำได้สบายไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราเร่งระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดถูกปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะขับในเมืองที่มีการจราจรติดขัดหรือบนถนนสายยาวที่ต้องการความมั่นคงช่วงล่างได้รับการออกแบบให้ซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะกับถนนหลากหลายสภาพในประเทศไทย ด้านความปลอดภัยถือว่าโตโยต้าจัดเต็มสำหรับรุ่นนี้ระบบมาตรฐานที่ให้มามีทั้ง ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และสัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหันสำหรับรุ่นสูงสุดยังมีระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วยฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและระบบตรวจจับคนเดินถนนสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล อีกจุดที่ทำให้ไฮเอซเป็นที่ชื่นชอบคือความอเนกประสงค์ของมันคุณสามารถเลือกตัวถังและการจัดที่นั่งได้ตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรุ่น panel van สำหรับขนส่งสินค้ารุ่น Commuter สำหรับขนส่งผู้โดยสารหรือรุ่นแต่งพิเศษสำหรับธุรกิจ VIP เช่นรถรับส่งสนามบินหรือรถตู้ท่องเที่ยวภายในกว้างขวางพื้นเรียบทำให้ขนของได้สะดวกส่วนรุ่นโดยสารก็ให้ความสบายครบทุกตำแหน่งพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ในเรื่องความประหยัดโตโยต้าปรับปรุงระบบเครื่องยนต์และเกียร์ให้มีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นเหมาะสำหรับการใช้งานในยุคที่ค่าน้ำมันสูงขึ้นพร้อมทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการลดการปล่อยไอเสียระบบเกียร์ถูกปรับให้เปลี่ยนได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยประหยัดเชื้อเพลิงโดยไม่เสียสมรรถนะการขับขี่ ภายในยังมีเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกมากมายหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display แสดงสถานะต่างๆของรถเช่นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงระยะทางที่เหลือและแจ้งเตือนการบำรุงรักษา มีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆบนพวงมาลัยทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งรวมถึงที่วางแก้วน้ำและพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระขนาดเล็กเพื่อความสะดวกสูงสุด ความทนทานเป็นสิ่งที่ไฮเอซยืนหนึ่งเสมอและรุ่นปี 2025 นี้ก็ไม่ต่างจากเดิมตัวถังแข็งแรงแชสซีทนทานระบบกันสะเทือนและส่วนประกอบต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานหนักได้อย่างยาวนานเหมาะทั้งสำหรับธุรกิจที่ต้องการใช้งานต่อเนื่องทุกวัน และครอบครัวที่ต้องการรถสำหรับการเดินทางไกล ราคาของ Toyota Hiace 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 1 ล้านกว่าบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือกถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในด้านความทนทานเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสบาย สรุปแล้ว Toyota Hiace 2025 ยังคงเป็นรถตู้ที่ตอบโจทย์ครบทุกความต้องการไม่ว่าจะใช้เพื่อธุรกิจการเดินทางหรือครอบครัวรถรุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวด้วยความแข็งแรงความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครันทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจและสะดวกสบายเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไรวิปเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถยนต์เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความปลอดภัยและความสนุก